เฮ้ยแม่ อะไรของแม่เนี่ย เฮ้ยหกหมดแล้วเห็นไหมตาไม่มีหรือยังไง
เดี๋ยวแม่แปรผ้ามาเช็ดให้นะแม่ขอโทษนะลูก
โอ้ย
แม่ขอโทษนะ
อะไรเนี่ยแม่อุ้ยกลับจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆกะจะกินน้ำเย็นๆ
แม่ แม่ แม่โอ้ยแม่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 โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแม่ แม่นั่งก่อนแม่นั่งก่อน
อะไรของแม่เนี่ย
โอ้ยแม่นั่งก่อน โอ้ยแม่ แม่เป็นไรอ่ะ ฮะ
แม่ไม่เป็นไรอะลูก แม่คงร้อนน่ะ
โอ้ยร้อนก็นั่งพักก่อนนะแม่นะ
เอาไกด์ แล้วไกด์มีอะไรหรือเปล่าลูก
แม่จ๋าพี่แจมนี่นี่นี่ฉันมีข่าวดีจะมาบอก
อะไรเหรอ
อะไรเหรอลูก
แม่ งานที่กรุงเทพอ่ะที่ไกด์เป็นสัมภาษณ์มาไว้อ่ะเขารับไกด์เขาทำงานแล้วนะแม่พี่แจมจะได้ทำงานแล้วนะ
เฮ้ย จริงเหรอไก อุ้ยแกเนี่ยเก่งเหมือนฉันไม่มีผิดเลย
แม่จ๋าเนี่ยสัปดาห์หน้าเขาให้ฉันเริ่มเข้าทำงานได้เลยนะแม่
อุ้ย
ดีจังเลยลูก งั้นแม่ช่วยเก็บข้าวของที่จำเป็นนะลูกนะ อย่างเช่นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยลูก ลูกจะได้ไม่ลืมนะลูกนะ
จ้าแม่ ว่าแต่แม่ นี่แม่เป็นอะไรอะฮะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก แดดมันคงร้อนอ่ะแม่ไปเก็บผักหลังบ้านแดดร้อนจัดเลยลูก
พักผ่อนก่อนนะแม่นะงั้นนั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวน้ำเนี่ยเดี๋ยวแกไปเอาผ้ามาเช็ดเองนะแม่นะ นั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบใจมากลูก
อ่ะพี่แจมพี่แจมอ่ะพี่ เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะกินน้ำก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเอาผ้ามาเช็ดให้
อะไรเนี่ยแม่ เป็นอะไรเนี่ย นี่แม่ แล้วเนี่ยรีดผ้ายังไงดูซิถึงได้ย้ำขนาดนี้เนี่ย
เจมแม่ขอโทษ
ขอโทษอะไรกันแค่รีดผ้าแค่เนี้ยตั้งใจทำให้มันดีๆไม่ได้หรือไง
เดี๋ยวแม่รีดให้ใหม่นะลูกนะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยแม่ เป็นอะไรเนี่ยใส่เสื้อกลับด้านเนี่ยฮะ นี่ แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นกันเหรอ เมื่อวานก็ทีนึงแล้วนะทำน้ำหกสิฉันเนี่ย
แจม แม่ขอโทษนะลูกนะ แล้วเสื้อ เดี๋ยวแม่รีดให้ใหม่นะลูกนะ
เฮ้ย แล้วเป็นอะไรเนี่ยแม่ฮะเป็นอะไร
แม่ พี่แจม
ไกด์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไกด์
เสียงดังอะไรกันอ่ะ
ไกด์
แม่
แกก็ดูสิแม่แกเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยฮะแล้วใส่เสื้อกลับด้านเนี่ยเป็นอะไรก่อน
แม่จ๋าแล้วนี่แม่เป็นอะไรอ่ะฮะ
เออเออ เออ ไกด์ แม่มองไม่ค่อยเห็นนะลูก
มองไม่เห็นจะเป็นไปได้ไงอยู่ดีๆแล้วมองไม่เห็นเนี่ย แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นซะมากกว่า ทำไม ไม่อยากทำงานบ้านเหรออยากให้ฉันทำแทนสิมิว่า
ไม่ใช่แบบนั้นนะลูก
ใจเย็นๆก่อนพี่ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่มองไม่ค่อยเห็นน่ะนะพี่
แล้วเนี่ยจะเอายังไง
เดี๋ยวแม่ไปรีดให้ใหม่นะลูก
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแม่ แม่ไม่ต้องรีดเดี๋ยวฉันจัดการเองพี่
เอาไป
มา เดี๋ยวฉันไปรีดให้นะ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้นะลูกนะ
ไม่ต้องแม่
ไกด์ ก็พี่เขายังไม่ได้กินข้าวลูกก็ยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้นะลูกนะ
ไม่ต้องไม่ต้องแม่ไม่ต้องเลยแม่ไม่สบายอยู่เอาแบบนี้เดี๋ยวแม่ลงไปพักข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเองรีดผ้าทำกับข้าวพวกนี้เดี๋ยวฉันทำให้นะแม่นะ นะมาป้าลงไปพักข้างล่างก่อนดีกว่าข้างบนนั้นมันร้อนไป
ใจมากนะลูก
จ้ะ ค่อยๆแม่ค่อยๆแม่ ไป
สำออยละสิมิว่า ทำอย่างกับคนตาบอด อยากให้ฉันทำงานบ้านแทนละสิ
อ่ะก้าวแม่ก้าวขาข้างนี้ ลง ค่อยๆนะค่อยๆนะ ขาข้างนี้ลงจ้ะลงค่อยๆ เท้าก่อนเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนลงมาอีกขั้นหนึ่ง นี่รองเท้าลงมา นั่นแหละยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆมาตรงนี้ ไปแม่ ค่อยๆค่อยๆจ้ะแม่ แม่ เดี๋ยวก่อนนะยืนตรงๆยืนตรงๆหันหลัง ค่อยๆนั่งลงค่อยๆนั่งลง ค่อยๆนั่งลงเก้าอี้ตรงนี้ ค่อยๆนั่งลง นั่นแหละ แม่ เดี๋ยวแม่นั่งพักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไกด์จะไปเอาเสื้อผ้าของแม่ไปซักแล้วก็ทำกับข้าวนะแม่นะ แม่นั่งพักตรงนี้นะตรงเนี้ยลมมันโกรกเย็นสบายดี
ขอบใจมากลูก
จ้ะจ้ะ พี่แจม นี่ พี่เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าจะไปไหนอ่ะ
ฉันก็ไปอยู่ที่อื่นไง
ไปอยู่ที่อื่น หมายความว่าไงพี่
นี่ไกด์ จะให้ฉันอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ ให้ฉันอยู่ดูแลคนตาบอดเนี้ยเหรอ ฉันไม่เอาหรอก
พี่แต่นี่แม่แล้วนะพี่ตอนเนี้ยแม่กำลังป่วยอยู่อ่ะเราเป็นลูกอ่ะเราต้องช่วยกันดูแลแม่สิพี่
นี่ แค่ฉันทำงานนอกบ้านอ่ะฉันก็เหนื่อยมากพอละ แล้วดูแม่สิมองไม่เห็นแบบเนี้ยอยู่เป็นภาระฉันเปล่าๆฉันไม่เอาอ่ะ
พี่แจมแต่นี่แม่เรานะพี่
แกเป็นน้องแกก็ดูแลไปสิ
พี่จะทิ้งแม่ไปจริงๆเหรอ พี่แจม พี่แจม
ไกด์ ไกด์
แม่
ปล่อยพี่เขาไปเถอะลูก
แม่ แม่
ไกด์ ปล่อยพี่เขาไปเถอะลูกพี่เขาไม่ผิด แม่นี่แหละที่ผิด ที่เป็นภาระให้ลูกๆอ่ะ
แม่ อย่าพูดแบบนั้นสิ แม่จ๊ะ เดี๋ยวฉันมานะฉันขอไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
จ้ะลูก
ฮัลโหลสวัสดีครับ บริษัท PB Group ใช่ไหมครับ ที่ นัดไปทำงานสัปดาห์หน้าครับ คือพอดีว่าผมจะโทรมาบอกว่า ผมไม่สามารถไปทำงานได้นะครับ พอดีแม่ผมป่วยหนักอะครับ ผมต้องดูแลแม่ครับผม ไม่สามารถทิ้งแม่ได้จริงๆครับ คือยังไงพี่อะสามารถรับคนอื่นแทนผมได้เลยนะครับ ยังไงต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่เลือกผมอ่ะ ขอบคุณมากครับ ครับผมสวัสดีครับ
พี่ไก่
จ้า
อยู่ไหนอะพี่
อยู่หลังบ้านจ้าเข้ามาก่อน เอาน้ำแข็ง ว่าไงจ๊ะ
ทำไรอะพี่ไก่
นี่พี่กำลังเตรียมของอยู่พี่อะว่าจะขายรวมมิตรน้ำแข็งใสอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยจ้ะ
หืม ทำรวมมิตรน้ำแข็งใส
อืม
ไหนพี่ว่าพี่จะไปทำงานบริษัทใหญ่ๆที่กรุงเทพไง
พี่ไม่ไปแล้วล่ะ พอดีแม่พี่อ่ะท่านไม่ค่อยสบายพี่ก็เลยว่าจะขายรวมมิตรเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้านจะได้มีเวลาดูแลท่านด้วย
พี่ไก่ แม่พี่อะแข็งแรงจะตายทำไมพี่โง่แบบนี้เนี่ย บริษัทที่พี่ไปสมัครที่กรุงเทพอะคนสมัครเป็นหมื่นๆคนเลยนะพี่ และตอนเนี้ยเขาก็รับอยู่แค่2ตำแหน่ง พี่ไม่เสียดายหรอพี่คิดดูดีๆก่อนสิ เงินเดือนที่นั่นน่ะไม่ใช่น้อยๆเลยนะ พี่มาขายไอ้น้ำแข็งใสอะไรพวกเนี้ย พี่จะได้เงินเท่าไหร่กันเชียว
ทำไงได้ล่ะน้ำแข็ง ก็แม่พี่ไม่ค่อยสบายอ่ะจะให้พี่อ่ะทิ้งแม่ไปอยู่กรุงเทพอ่ะก็คงไม่ได้หรอก พี่ก็เลยว่าพี่จะขายน้ำแข็งใสอยู่ที่หน้าบ้านเรานี่แหละแล้วก็จะได้มีเวลาดูแลแม่ด้วย
ตามใจพี่แล้วกัน งั้นฉันไปทำธุระก่อนนะ
จ้า ขอบใจมากนะ
จ้า
น้ำแข็งใสจ้าน้ำแข็งใสเย็นเย็นหวานเย็นชื่นใจจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่
รับน้ำแข็งใสสักแก้วไหมจ๊ะ
ครับอันนี้แก้ว15 บาทเหรอครับ
ใช่จ้า
งั้นผมขอแก้วหนึ่งครับ
ได้เลยได้เลย
ครับ
ร่วมมิตรน้ำแข็งใสของพี่แก้วละ15 บาทเองนี่ ใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
ได้ครับ
ใส่ทุกอย่างเลย
อากาศร้อนเนอะพี่เนาะ
ใช่ร้อนๆแบบนี้แหละทานร่วมมิตรเย็นๆน้ำแข็งใสเย็นๆนะมันชื่นใจเนาะ
จริงครับ
น้ำอะไรจ้าน้ำแดงเนาะ
น้ำแดงครับ
น้ำแดงเลย นี่จ้ะ
อ๋อครับ
15 บาท
อ้าวนี่ครับ
ขอบใจจ้าขอบใจมากนะจ๊ะจ้า
ครับ
น้ำแข็งใสจ้าเย็นเย็นหวานเย็นชื่นใจเลยนะ
อ้าวพี่ไก
น้ำแข็ง
่ ทำไมพี่มาขายตรงนี้ล่ะ ทำไมถึงไม่ไปขายริมถนน
พอดีแม่พี่อ่ะแกตามองไม่ค่อยเห็นน่ะพี่ก็เลยต้องมาขายตรงเนี้ยเกิดเวลาแม่จะลุกไปไหนอะไรยังไงอ่ะพี่จะได้ช่วยแก
อืม
รับน้ำแข็งใสสักแก้วไหม
ขายเท่าไหร่ล่ะ
แก้วละ15 บาทจ้ะ
งั้นฉันเอาแก้วหนึ่งจ้ะ
ได้ได้ได้ ได้เลย ใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
อืมเอานมเยอะเลยนะ
นมเยอะๆได้จ้า น้ำแข็งใสจ้าน้ำแข็งใส อ้าวเด็กๆรับน้ำแข็งใสไหมจ้า
ค่ะ
เอาอะไรดีรวมหมดทุกอย่างเลยไหม เอาแค่ตัวนี้เนาะเอาแค่วุ้นมะพร้าว
ค่ะเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันสองแก้วอุ้ยตัวเล็กสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว <laughs> เอาน้ำอะไรดีจ้า น้ำแดงเนาะ
ส่วนของป้านะเอาแต่น้ำแดงอย่างเดียวนะลูก
เอาแต่น้ำแดงอย่างเดียวเอาเครื่องไหมครับ
ไม่เอาลูกให้น้องให้หลานกิน
ไม่เอาเนาะได้เลยครับนี่จ้าน้ำแดงครับคุณค่ะ เอาแต่น้ำแดงเนาะ ได้เลยจ้า
น้ำนี้อร่อยจังเลยอ่ะ
นี่น้ำแดงอย่างเดียวเลย ได้แล้วครับเรียบร้อยนี่น้ำแดงอย่างเดียวนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับกันบ๊ายบายกันบ๊ายบาย แม่ เดี๋ยวทำให้แม่ดีกว่า แม่จ๋า
ไกด์
แม่ อ่ะแม่ถือนี่ก่อนแม่ถือนี่ก่อน ถือ
อะไรเย็นๆนะลูก
น้ำแข็งใสจ้ะแม่น้ำแข็งใสที่ไกด์ขายนั่นแหละ
โอ้ดีดีลูก
แม่แม่รู้ไหมว่าน้ำแข็งใสเนี่ยไกด์อะขายดีมากเลยนะยิ่งตอนเนี้ยอากาศร้อนๆนะโหคนมาลุมซื้อกันเลยแม่คนเขาชอบกันน่ะ
ดีมากลูกดีแล้วล่ะ
โหนี่แม่ไกด์มีเรื่องจะเล่าด้วยเนี่ยแม่จำน้ำแข็งลูกยายสีได้ไหมที่อยู่ข้างบ้านเราเนี่ย
อ๋อได้สิได้
เออ แม่น้ำแข็งนะตอนแรกอะทำทีเป็นมาว่าให้ไกด์ว่ามาขายน้ำแข็งใสทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่ไปทำงานที่กรุงเทพแต่สุดท้ายนะตัวเองอ่ะก็มาซื้อน้ำแข็งใสที่ไกด์นั่นแหละแล้วไม่พอนะแม่รู้ไหมน้ำแข็งเนี่ยยังให้ทิปไกด์ด้วยนะแม่บอกว่าให้กำลังใจเปิดร้านวันแรกแหม ปากร้ายแต่ก็ใจดีนะน้ำแข็งเนี่ย
โอ้ลูกแม่ลูกคู่เนี้ยเขาก็เป็นแบบนี้แหละปากร้ายใจดี ยายเสียนะแม่ของน้ำแข็งอ่ะเขาดูแลแม่ตั้งแต่สาวยันแก่ใจดีมากเลยลูก แล้วตอนเนี้ย ลูกสาวยายศรีอ่ะ ยังมาดูแลลูกชายแม่อีกยังมาช่วยเหลือกันดีแล้วลูก
<laughs> นะแม่เนาะแม่ลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อนนะ หลอดอยู่ตรงนี้จ้ะ เอออ่ะชิมดูชิมดู อืม
อืม ชื่นใจลูก
อืม
รสชาติดีไม่หวานมาก ไม่น่าล่ะลูกถึงขายดีนะลูก
<laughs> เดี๋ยวช่วงเย็นๆน่ะเด็กนักเรียนเลิกเรียนน่ะคงมาซื้ออีกเยอะเลยล่ะจ้ะแม่ฉันว่าเหมาะกับบรรยากาศช่วงนี้ดีอากาศร้อนๆแบบเนี้ย
จ้าลูก ลูก
จ๋า
แม่ขอบใจลูกมากนะ ลูกอะดูแลแม่อย่างดี ดูแลแม่ตลอดเลย แม่ขอบใจลูกที่ลูกไม่ทิ้งแม่นะลูก
แม่ หนูจะทิ้งแม่ได้ไงล่ะหนูมีแม่แค่คนเดียวนะไม่ทิ้งแม่ไปไหนหรอกแม่อะดูแลไกด์อย่างดีมาโดยตลอดไกด์ไม่ทิ้งแม่หรอกจ้ะอยู่ดูแลกันนี่แหละเนาะ
ขอบใจมากนะลูก
อ่าจ้ะแม่อ่ะเดี๋ยวไกด์ถือให้เดี๋ยวไกด์ถือให้
ให้ขอกอดหน่อยกอดหน่อย
โอ้มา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 โอ้